สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่า เรื่องก็ดำเนินมาถึงตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ ป้าเก๋าขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ ทหารของเรามีเท่าไหร่นะ ถ้ารวมกันตอนนี้ มีสัก สองหมื่นห้าพัน คนได้ไหม พวกทหารที่ไปโนโมสยังไม่กลับอีกเหรอ ยังไม่กลับพะยะค่ะ บ้าที่สุด มัวไปทำอะไรอยู่ เมมฟิสยังหนุ่มแน่นและกล้าหาญ มีทหารราวสามหมื่นคน ยิ่งแต่งงานไปกับแครอล ยิ่งจงรักภักดี แครอล เมื่อเป็นแบบนี้ เราจึงต้องใช้เจ้าชายอิสมินเป็นเครื่องมือ ทหารฮิปไทเข้มแข็งในการรบ ได้ยินมาว่าที่ฮิปไทมีเหล็ก แต่ที่อียิปต์ไม่มี เขาเอาเหล็กมาทำอาวุธ แครอล โอ้ พิธีอภิเษกกับเมมฟิสทำไปถึงไหนแล้วนะ เขาจะอยู่ด้วยกัน อาลีที่เราใช้ให้ติดตามแครอลอยู่ที่ไหนนะ อ๋อ ไอซิสสั่งให้อาลีปะปนไปกับคนที่ไปอวยพร เพื่อฉวยโอกาสเอาชีวิตแครอล ไอซิสคงกระวนกระวายใจมาก ไอซิสกำลังคอยบางสิ่งอยู่ ธิดาแห่งนายยังไม่ถูกฆ่า เจ้าชายทางนี้ ทางนี้เร็ว อย่าประมาทนะ ทางออกอยู่ตรงนี้ ทางนี้อือทางนี้ คนอื่นๆ กลับไปที่ฮิปไทไปทูลเสด็จพ่อนะ พระองค์ระวังตัวด้วย ไม่ต้องห่วง ไปเถอะ จะต้องรีบไป ไม่ให้ใครทำอะไรธิดาแห่งนาย ต้องเป็นของเรา ลูกค้าคงจะไปถึงเทเบแล้ว หม่อมฉันไปแล้ว ธิดาแห่งนายมีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ มีคนใจโหดที่จะทำอันตรายธิดาแห่งนาย ถ้าตอนที่เราไม่อยู่ เกิดอะไรขึ้นกับธิดาแห่งนายแล้วก็ ตอนนี้เป็นห่วงแต่ธิดาแห่งนาย ผู้มีจิตใจดีงาม เฮ้ เฮ้ ชโย ขอถวายพระพร แด่พระราชินีองค์ใหม่ของอียิปต์ ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนายของเรา เฮ้ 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 ทรงพระเจริญ ชโย ฟาโรห์เมมฟิสทรงพระเจริญ แม่น้ำไนล์ส่งธิดาแห่งไนล์มาเป็นของขวัญแก่อียิปต์ ทรงพระเจริญ ฟาโรห์ พระราชินีองค์ใหม่ พระราชินีของเรา ชโย ขอจงทรงพระเจริญ เออทุกคนเปล่งเสียงอวยพร ทุกคนรักเธอทั้งนั้น เราดีใจเหลือเกินที่ทุกคนร่วมยินดีกับเราอย่างจริงใจอ่าดีใจจริงๆ เราขอถวายพระพรแด่ฟาโรห์และราชินีของเรา ชโย ทรงพระเจริญ เฮ้ ขอบใจมาก ฉันจะเป็นพระราชินีที่ดี จะพยายามให้สมกับที่ทุกคนหวัง แครอล เดี๋ยวจะมีพิธีอีก ลงเรือ เรือ ใช่แล้ว ฉันต้องเอาสิงโตมาบูชายัญ แด่เทพอาเมน สิงโตอ๋อฟาโรห์ในสมัยโบราณมีพิธีจับสิงโตอ๋อเมมฟิส ขอถวายพระพรพะยะค่ะอ๋อทูตบาบิโลน ขอถวายพระพร พวกทูตในชาติโบราณเหล่านี้ อืม ผู้หญิงคนนี้ดังมาก ได้ยินมาว่าเธอรู้อะไรอะไรมากมาย หม่อมฉันมาจากอัสซีเรีย ขอถวายพระพร อัสซีเรีย ใช่ เห็นใกล้ๆ เพิ่งรู้ว่าตาสีฟ้า สวยจริงๆแฮะอ๋อ อะไรกัน รออีกไม่นานก็จะเป็นสาวงามที่เราชอบ ฟาบาท แต่เราอยากเห็นเจ้าหญิงไอซิสอ๋อ นี่คือชาวอัสซีเรียที่กระหายสงคราม ผู้หญิงคนนี้เองที่ฮิปทายแย่งไป ชาวอัสซีเรียที่บ้าเลือด เจ้าชายเมมฟิสแย่งเธอกลับมา กลับมาโดยบาดเจ็บ ในประวัติศาสตร์บอกว่าคนกลุ่มนี้ร้ายกาจมาก เขาอาจจะประสงค์ร้ายต่อเมมฟิส ฟาโรห์องค์นี้ตายตั้งแต่ยังหนุ่ม ต้องตรวจดูว่าตายเพราะอะไร โอ้ไม่ เมมฟิส เมมฟิส มีอะไรหรอแครอล อย่าไปไหนนะ ฉันจะไปจับสิงโต อย่าไปเลยเมมฟิส ภายในกระแสธารแห่งประวัติศาสตร์ พิธีสุดท้ายของการอภิเษกคือการจับสิงโต พระองค์จะเสด็จไปล่าสิงโตแล้ว ฟาโรห์เสด็จแล้ว มาแล้ว เมมฟิส ฟังก่อนสิเมมฟิสโอ้เราจะทำยังไงดี ฉันเป็นห่วง ทนไม่ได้ อย่าไปจับสิงโตเลยนะ เมมฟิส ได้โปรดเถอะ ฉันกลัวว่า แครอล แครอล เมมฟิส เดี๋ยวฉันก็จะกลับมากอดเธอแบบนี้ เราก็รอวันแต่งงานนี้ไม่ใช่หรอ ก็ฉันเป็นห่วงนี่ เป็นห่วงมาก กังวลใจจริงๆ ถ้าล้มเลิกการไปจับสิงโต เพราะเมียขอร้อง ฉันก็จะกลายเป็นชายอ่อนแอในสายตาคนอื่น เลิกไปจับสิงโตเถอะค่ะ ฉันเป็นห่วง นี่เป็นครั้งแรกของเธอ ฉันก็อยากอยู่กับเธอเช่นนี้ตลอดไป อยู่ข้างกายฉันแบบนี้ เมมฟิส ได้โปรดอย่าไปเลยค่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันไม่สบายใจนะคะ เมมฟิส อย่าไปนะคะ แครอล เมมฟิส เธอไม่เชื่อฉันหรอ อย่ากังวลไปเลย แครอล มเหสีของฉัน เธอเป็นที่รักของฉัน มเหสีที่รัก อีกไม่กี่ชั่วโมง ฉันก็จะกลับมาแล้ว ไม่ ไม่ อย่าไปนะคะ การจับสิงโตเป็นพิธีทางศาสนา เป็นการแสดงความเข้มแข็ง เป็นประเพณีของอียิปต์ ฉันทำตามที่เธอขอร้องไม่ได้ อย่าไปนะ เมมฟิส แครอล ไม่เป็นไร ฉันจะระวังตัว แครอลเห็นไหมว่า อ้อมแขนที่โอบเธอแข็งแรงพอที่จะปราบสิงโตได้ เดี๋ยวก่อนเมมฟิส เมมฟิส ฝ่าบาททุกอย่างพร้อมแล้ว เมมฟิส นี่เป็นพิธีสุดท้ายของวันนี้แล้ว อย่ากังวลไปเลย นี่เป็นพิธีทางศาสนา จะห้ามก็ไม่ได้ อย่าไปเลย อย่าห่วงเลยแครอล อีกไม่นานพระองค์จะกลับมาพร้อมกับสิงโตสองตัว พิธีสุดท้ายนี้ทำเพื่อเธอ เมมฟิส เมื่อห้ามไม่ได้ก็ขออวยพรให้ปลอดภัยด้วย มินูเอล พร้อมจะไปจับสิงโตแล้วใช่ไหมพะยะค่ะ อุนัทไปทางขวา ทุ่งนานะพะยะค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก แต่ฉันใจสั่นไปหมดเลย ทำไมก็ไม่รู้ เมมฟิส ถ้อยคำของศาสตราจารย์บาวยังก้องอยู่ในหูของเรา ฟาโรห์องค์นี้ตายตั้งแต่ยังหนุ่มแน่น สบายใจเถอะ ฟาโรห์เข้มแข็งมากอ๋อชาวอัสซีเรีย <laughs> ปล่อยเถอะ ผิวนุ่มนวลจริงๆ เฮ้ เฮ้ แม่น้ำไนล์ยังไหลรินในวันมงคลนี้ แม่น้ำไนล์นำธิดาแห่งไนล์มาให้ เป็นเทพธิดาแห่งความสุข แต่เราจะต้องจัดการกับเธอตามบัญชา โอ้ มีสิงโตแน่หรอ รู้สึกเป็นห่วง เฮ้ เฮ้ ถ้าเล่นเรือไปตามน้ำ จะเอาธิดาแห่งไนล์เป็นของเราพะยะค่ะ ฮะ เออพระองค์จะเอาตัวมเหสีท่านเมมฟิสเหรอ ใช่แล้ว มเหสีของเมมฟิส อย่าทำอย่างนั้นนะพะยะค่ะ จะเอาผู้หญิงที่ผ่านการอภิเษกไปได้ยังไง หาเอาใหม่เถอะ เฉยๆนะ ในวังของเรามีสนมมากมาย ก็หาผู้หญิงอื่นสิพะยะค่ะ ยังเด็กอยู่ก็จริง แต่มีค่าน่าสนใจ ฟาโรห์เสด็จ แต่เจ้าชายอิสมินกับเมมฟิสแย่งชิงกันจะตายไปนะพะยะค่ะ รู้แล้วนะ ประชาชนก็เทิดทูนบูชาเธอ ธิดาแห่งไนล์ ทรงพระเจริญ ห่วงเมมฟิสจัง ไม่มีอาวุธทันสมัยอะไร จะไปจับสิงโต แล้วจะสู้มันไหวเหรอ ธิดาแห่งไนล์ของเรา ธิดาแห่งไนล์ ตามฟาโรห์ไปจับสิงโตเหรอพะยะค่ะ ระวังนะเมมฟิส โอ้ สายตาของคู่นั้น ประชาชนเทิดทูนกันนักว่าเป็นเทพธิดา ถ้าสูญเสียเทพธิดาไป อียิปต์ที่ยิ่งใหญ่จะเป็นอย่างไร เมมฟิสผู้รักหญิงคนนี้จะเป็นอย่างไร อียิปต์คงจะยุ่งเหยิง <laughs> ก็เป็นโอกาสดีของเรา อียิปต์แสนจะร่ำรวยมาก แน่นอน เราต้องคว้าธิดาแห่งไนล์มาให้ได้ เอาเรือออกเร็ว ชะตาชีวิตของแครอลจะเป็นอย่างไร เมื่อแต่ละชาติต่างหมายปองเธอ อยู่ที่นี่ไม่เห็นการล่าสิงโต เราอยากจะเห็นเมมฟิส เมมฟิส ฟาโรห์องค์นั้นตายตั้งแต่ยังหนุ่มอยู่เลย เอ๊ะไม่อยากจะฟัง เรารออยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว ต้องลงเรือไป ถ้ามีปืนและดาบก็จะช่วยชีวิตเมมฟิสได้ อะเอ๊ะ อะไร ใจเย็นๆ แครอล ข้าเข้าใจความรู้สึกของท่านดี แต่ต้องใจเย็นและอดทน แม้เด็กจริงๆ ดีใจนะที่อุตส่าห์เป็นห่วงฟาโรห์ แต่ฉัน การล่าสิงโตไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับฟาโรห์ ใช่แล้วแครอล พักสักนิดนะคะ รอพระองค์กลับมาดีกว่า นับเทล่า ห่วงจนพูดไม่ออกเลย แครอลมองไปรอบๆสิ ทูตแต่ละประเทศมองเธออยู่นะ อะ ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจริงๆ แปลกจัง ทูตพวกนี้มองเราตาไม่กระพริบเลย สวยจริงๆ อยากได้ผู้หญิงคนนี้มาครอง แม้จะต้องบุกน้ำลุยไฟ ประชาชนมีศูนย์รวมใจอยู่ที่หญิงคนนี้ สวยงาม ถ้าหากประเทศของเราได้เธอไป เอออยากได้จริง อยากได้เอออยากได้ อ๋อสายตาที่มองมาช่างน่ากลัวจริงๆ เฮ้ เฮ้ สิงโตอยู่ทางขวา เมมฟิส ห่วงมากนักเหรอ ฉันจะไปเป็นเพื่อน ไม่ต้องค่ะ ไปด้วยกันไม่เป็นไรหรอกนะไม่ไป ชาวคนนี้เป็นชาวอัสซีเรียที่บ้าเลือด โอ้เมมฟิสออกล่าสิงโต แล้วใครจะดูแลธิดาแห่งนาย ขอให้ธิดาแห่งนายจงปลอดภัย เออ มาทันเวลาพอดี ลูกค้าธิดาแห่งนาย ลูกค้าเธอหายไปไหน ธรรมดาเคยอยู่ใกล้ๆ แต่วันนี้ต้องขออภัย เเจ้าชายอลูกอน เสียท่าหมด เฮ้ เฮ้ อ๋อเมมฟิสธิดาแห่งนายช่างงามอะไรอย่างนี้ แสงอาทิตย์จับผมและเสื้อผ้าเป็นสีทอง อยู่ตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ธิดาแห่งนาย เจ้าสาวที่เจ้าชายอิสมินทรงปรารถนา อีกไม่นาน เจ้าชายจะมาถึงที่เทเบแห่งนี้ เราต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ลูกค้าพาฉันไปหน่อยนะ ฉันจะอยู่ใกล้เมมฟิส ดูเขาล่าสิงโต อะ จะได้ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าธิดาแห่งนาย ฉันสังหรณ์ใจพิกล ลูกค้าได้โปรดเถอะ ฉันจะต้องอยู่ข้างๆธิดาแห่งนาย เอาเถอะพาฉันไปดูเมมฟิสหน่อยนะ เชิญธิดาแห่งนาย อืม ไม่เห็นเมมฟิสเลย อืม ตามมาจนได้ ระวังนะพะยะค่ะ ด้านนี้มีทหารสามคน ฝ่าบาทระวัง คราวนี้หนีไม่พ้นแน่ๆ เจ้าสิงโตเอ๋ย อ๋อ ดาบหักอ๋ออะไรกันนี่ อันตรายพะยะค่ะฝ่าบาท เข้ามาแล้ว พอเสร็จพิธีนี้ก็ถือว่าทุกอย่างเสร็จโดยสมบูรณ์ เราต้องสู้จนถึงที่สุด หนีไม่ได้ เรารอวันนี้อยู่ไม่ใช่หรอ ส่งหอกมาทีพะยะค่ะ ฉันจะเอาแกไปบูชาเทพอาเมน เจ้าสิงโต เมมฟิสออกล่าสิงโตเหรอ ดีละ อาลี ถ้าแครอถูกสิงโตนี้กัดตาย ก็จะกลายเป็นอุบัติเหตุ หาตัวผู้ร้ายไม่ได้ ฉันหวังว่าคงทำงานสำเร็จ ฟาโรห์จะได้หันกลับไปหาองค์หญิง อ๋อ อ๋อเสียงนั่น รีบไปดูเถอะลูคา เฮ้ เฮ้ ฟาโรห์ล่าสิงโตได้หนึ่งตัวแล้วชโย เหลืออีกหนึ่งตัว เออดีจัง เหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ เฮ้ ทำเลดีทีเดียว ยาที่ให้สิงโตคงจะออกฤทธิ์แล้วละมั้ง ใช่ค่ะ ดีละ เราเอายามาด้วย เพื่อฉุกเฉิน เอาละ นี่กลิ่นนางแครอลเข้าไปใกล้ๆนี้ แล้วฉีกเนื้อมันเลยนะ ไปได้ อ่าเหลืออีกแค่ตัวเดียว อ๋ออ๋อเป็นอะไรนะ นั่น นั่น ฮะอ๋อแครอลถ้าส่งเสียงดัง สิงโตจะ ฮะ เป็นไปไม่ได้นะ อ๋อ อ๋อว้าย สิงโต เออจะช่วยด้วย ถ้าขยับมันกระโจนเข้าใส่แน่อ๋อเมมฟิสช่วยด้วย เมมฟิส ว้าย ธิดาแห่งนาย กรี๊ด ฮะ แครอล ธิดาแห่งนาย เกิดอะไรขึ้น อ๋อนั่น เจ้าสิงโต แก ปล่อยแครอลนะ ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย แครอล ธิดาแห่งนาย แครอลหนีไปเร็วๆอ๋อ ฝ่าบาทแย่แล้ว โอ้ สิงโตที่เล่นงานแครอลหันมาเล่นงานเมมฟิสฝ่าบาทระวังเพคะอ้อ มันจะฆ่าเมมฟิสแล้วฝ่าบาทฝ่าบาทฝ่าบาทแย่แล้ว อ๋อไม่ เมมฟิส เธอจะตายไม่ได้ธิดาแห่งนายอันตราย เมมฟิส อืม ช่างเด็ดเดี่ยวจริงๆ อ่ะเมมฟิส แครอล กรี๊ดว้ายเอ๊ะเสียงเอะอะอะไรกัน เสียงมาทางด้านโน้นพะยะค่ะธิดาแห่งนายคงอยู่ด้วย แครอล เจ้าชายอารุกอนจะทรงทำอะไร เฉยเถอะ ฉันจะช่วยผู้หญิงคนนั้น ฟาโรห์แครอลธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย แครอล ฝ่าบาทเมมฟิสอ่ะปล่อยแครอลนะ เมมฟิส ปล่อยแครอลเดี๋ยวนี้ เมมฟิสหนีไป หนีไปสิ หนีไป เธอจะตายไม่ได้นะเมมฟิส บอกให้ปล่อยแครอล อันตรายนะเมมฟิส รีบหนีไปเร็ว เดี๋ยวสิงโตตัวอื่นๆก็จะมาที่นี่ ถ้ามันได้กลิ่นคาวเลือด มันก็จะมาเป็นขโยง รีบหนีไปเถอะเมมฟิสหนีไปเร็วๆ แครอล เมมฟิสหนีไปเร็วๆ หนีไปสิ ลูคาหายไปไหน มัวทำอะไรอยู่นะธิดาแห่งไนล์ตกอยู่ในอันตราย ไปเถอะ กลิ่นคาวเลือดจะทำให้สิงโตมาชุมนุมกันธิดาแห่งไนล์คงจะถูกสิงโตฆ่า ลูคามัวทำอะไรอยู่ เฮ้ ช่วยฟาโรห์กับธิดาแห่งไนล์ด้วย ระวังสิงโต มันมาทางขวา ฟาบาทระวัง ถ้าพุ่งหอกไปอาจจะโดนฟาโรห์กับธิดาแห่งไนล์ได้ เจ้าชายอารุกอนหยุดเถอะสิงโตมา ข้างหน้า สิงโตมันได้กลิ่นคาวเลือด ช่วยฟาโรห์กับราชินีเร็ว แครอล แครอล เมมฟิส เมมฟิสหนีไปสิธิดาแห่งไนล์ ธิดาแห่งไนล์ปะทะกับสิงโต แย่แล้วธิดาแห่งไนล์ธิดาแห่งไนล์มุ่งจะช่วยฟาโรห์จึงเสี่ยงเข้าไป ฮะ ว่าอะไรนะ สิงโตกับธิดาแห่งไนล์เจ้าชายตอนนี้กำลังวุ่นๆอยู่ อย่าเข้าไปเลยฟาบาท ฟาบาท เดี๋ยวก่อนธิดาแห่งไนล์เป็นไง บอกมาสิ คือ คือ คือว่าธิดาแห่งไนล์จะเข้าไปช่วยฟาโรห์ที่ต่อสู้กับสิงโต ฮะ พูดให้ชัดเจนสิ สิงโตก็เลยตะครุบตัวไว้พะยะค่ะ ฮะ หลีกไป เจ้าชาย ถ้าทหารอียิปต์เห็นจะแย่นะพะยะค่ะ เงียบเถอะนะธิดาแห่งไนล์ตกอยู่ในอันตรายนะ และกำลังวุ่นๆอย่างนี้ ไม่มีใครจับตาดูฉันหรอก ลูคาทำอะไรอยู่นะ สั่งให้คอยดูแลธิดาแห่งไนล์ แล้วลูคามัวไปทำอะไรอยู่ หลีกไป ถ้าได้กลิ่นคาวเลือด สิงโตตัวอื่นๆก็จะยกโขยงกันมา ธิดาแห่งไนล์จะต้องถูกเจ้าสิงโตกินแน่ๆ ลูคามัวทำอะไรอยู่นะ ช่วยฟาโรห์กับธิดาแห่งไนล์ด้วย ระวังสิงโต มันมาทางขวาแล้ว ถ้าพุ่งหอกไปอาจโดนฟาโรห์กับธิดาแห่งไนล์ เจ้าชายอารุกอนอย่า ข้างหลัง มันได้กลิ่นเลือดก็เลยมา ช่วยฟาโรห์และธิดาแห่งไนล์ออกมา แครอล แครอล เมมฟิส หนีเร็ว ธิดาแห่งไนล์ ฮะ ปล่อยแครอลเดี๋ยวนี้นะ เมมฟิส หนีไป หนีสิ เธอจะตายไม่ได้นะ อันตราย หนีไปเถอะเมมฟิส สิงโตมาแล้ว พอได้กลิ่นเลือด มันจะพากันมาอีก อย่ามัวโอ้เอ้ หนีไปซะ เมมฟิส หนีไป แครอล ธิดาแห่งไนล์ ไอ้สิงโต หนีไป เมมฟิส โอ้ย โอ้ย ปล่อยแครอลนะ นี่แน่ อุนัทแทงข้างหลังของมัน เพื่อดึงความสนใจจากแครอล ลูคาฉวยโอกาสนี้ดึงเอาตัวแครอลออกมาเร็ว เมมฟิส อันตราย เมมฟิส ยังไม่ยอมปล่อยแครอลอีกเหรอ ตาและตัวเต็มไปด้วยบาดแผล แล้วยังไม่ยอมปล่อยอีก ช่างบ้าคลั่งจริงๆ แปลกจริง สิงโตทั่วไปถ้าโดนจุดอ่อนก็ต้องยอมแล้ว นี่มันผิดปกติ นี่เป็นแผนของใครกันนะ มันคงต้องการทำลายพิธีอภิเษกโดยใช้สิงโตสั่งให้มาลอบฆ่า ฝ่าบาทระวังตัวพะยะค่ะ สิงโตตัวนี้คนส่งมันมา มันจึงดุร้ายกว่าธรรมดา ฮะ ว่าอะไรนะ มีคนส่งมาเหรอ ทหารมัวทำอะไรกันอยู่ รีบช่วยฝ่าบาทเร็ว เมมฟิส อย่าเสี่ยง อย่า เมมฟิส หนีไปเร็วๆ เมมฟิส แครอล จะยอมให้เมมฟิสตายเพราะฉันไม่ได้ ธิดาแห่งนาย เออแครอล อันตรายนะ แครอล ธิดาแห่งนาย เมมฟิส ฉันอยู่นี่ แกจะทำอะไรแครอลไม่ได้ เมมฟิส แครอล หนีไป หนีไปสิ แครอล โอ๊ย รีบหนีเธอธิดาแห่งนาย อย่า เมมฟิส ใครก็ได้ช่วยที แทงสิงโตเลย ท่านมินูเอล ช่วยฟาโรห์ด้วย แทงไปที่สิงโต เมมฟิส อ๋อเมมฟิส มันยังไม่ยอมปล่อยอีก อันตรายฝ่าบาทฝ่าบาท ช่วยพระองค์เร็วๆเข้า คำพูดของศาสตราจารย์บาวยังก้องอยู่ในหู เราทนไม่ได้ กลัวเหลือเกิน อยากจะช่วย แต่ไปไม่ไหว เราจะทำยังไงดีธิดาแห่งนาย จิตใจจดจ่ออยู่ที่ฟาโรห์เมมฟิสเท่านั้น ลืมทุกอย่างรอบข้าง เฮ้ เฮ้ โอ้เมมฟิส เลือดออกมากอย่าขยับดีกว่า เดี๋ยวเอาผ้าซับเลือด ผิวกายที่บ่าถูกฉีกขาดฉกรรจ์ ถ้าเราอยู่ข้างๆ ก็คงจะไม่เป็นเช่นนี้ เจ้าชายอิสมินคงอยู่แถวนี้แน่ๆ อยู่ในกลุ่มคนที่วุ่นวาย ธิดาแห่งนาย อย่าห่วงพระองค์เลย รีบหลบออกไปดีกว่า แต่ฉันอยากอยู่ที่นี่ ถ้าเราส่งตัวธิดาแห่งนายให้เจ้าชายอิสมินในตอนนี้ นะลูกค้า ฉันอยากอยู่ที่นี่ เฮ้หลีกไปไอ้หนุ่ม ให้ฉันจัดการเองเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นใครกันนะ คงเป็นทูตต่างประเทศ แต่ดูท่าทางไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นัก เร็วสิ ท่านทูตอัสซีเรีย หลีกไป ฉันจะดูแลธิดาแห่งนายเอง แล้วก็จะพาไปส่งเอง เอ๊ะไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันจะอยู่ที่นี่ ผู้ชายคนนี้แปลกๆ ท่าทางไม่น่าไว้ใจ ตัวเล็กแค่นี้แต่ไม่กลัวสิงโตเลย มามะ ฉันจะพาไปให้พ้นจากที่นี่ จะเอาไปดูแลอย่างดีเลย เฮ้ เฮ้ อะเมมฟิส เฮ้ ฟาโรห์ฆ่าสิงโตได้แล้ว แครอล เมมฟิส เอ้ย ขัดจังหวะจนได้ เจ้าชายอารุกอน เมมฟิสเจ็บหรือเปล่า แครอล อารุกอน ชื่อนี้เราเคยได้ยินนี่นะ ไม่เป็นไรใช่ไหมแครอล ไม่เป็นไรใช่ไหม เมมฟิส ต้องรีบทำแผล เมมฟิสไม่เป็นไรใช่ไหม เมมฟิส อ่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ แครอล บาดเจ็บขนาดนี้แล้ว ยังมาห่วงฉันอีก เมมฟิส เธอมีความหมายมากสำหรับฉัน มากกว่าทุกสิ่ง มากกว่าชีวิตของฉันเอง เธอหลั่งเลือดเพราะฉันแท้ๆ แครอล ฉันจะรักเธอตลอดไปแครอล แม่เหสีของฉัน รีบกลับวังนะรีบรักษาแผลเร็วๆนะฝากด้วยนะนับเทล่า เพคะเรียกหมอแล้วพิธีสุดท้ายของการอภิเษกเสร็จลงแล้วช่วยกันหามสิงโตกลับไปเร็ว ฟาโรห์ไม่เป็นไรก็ดีแล้วแต่ช่วยแครอลไว้ได้แบบนี้ถ้าเจ้าหญิงไอซิสรู้เข้าแล้วก็คุณอาลีการจับสิงโตเป็นวิธีสุดท้ายถ้าไม่รีบก็คงจะไม่มีโอกาสแล้ว ไม่มีทางอื่นอีกเลยยังมีสิงโตเหลืออีกตัวปล่อยให้มันพุ่งตัวไปที่แครอลอ่ะรับทราบครับ แครอลคราวนี้แหละ เมมฟิสไม่เป็นไรก็ดีแล้วทุกครั้งที่เขาตกอยู่ในระหว่างอันตรายเรานึกถึงคำพูดของศาสตราจารย์บาวขึ้นมาทุกครั้งเมมฟิสรีบให้เสร็จพิธีเร็วๆก็ดีค่ะจะได้รีบกลับวังเจ้าชายอิสมินไม่อยู่แถวนี้หรือไงนะ กำลังวุ่นๆอยู่แบบนี้ลูคาคงไม่ห่างธิดาแห่งนายระวังตัวหน่อยนะพะยะค่ะนี่เป็นลานล่าสิงโตธิดาแห่งนายข้างหน้า ฮะวายธิดาแห่งนาย เมมฟิสแครอลเอ๊ะมีสิงโตอยู่แถวนี้อีกตัวเหรอนี่แครอลธิดาแห่งนาย แม่น้ำไนล์มีคลื่นสีทองพิธีอภิเษกในอียิปต์ยุคโบราณวุ่นวายอีกครั้ง แครอลแครอลธิดาแห่งนาย อะไปทางแม่น้ำไนล์แล้ว โอ้ธิดาแห่งนายสสสิงโตมัน เอาธนูมาระยะไกลเกินไปพี่ค่ะเร็วขอให้เทพเจ้าคุ้มครองด้วยเถิดระวังโดนธิดาแห่งนายนะพี่ค่ะ เทพเจ้าช่วยด้วย ร่วมอีกแรงแครอล โอ้ย แครอลเมมฟิสช่วยด้วยแครอล บัดซบธิดาแห่งนายเมมฟิส แครอล <laughs> แผนของเราสำเร็จแล้วอยากให้องค์หญิงรู้นักไหลไปตามน้ำล่องลอยไปแครอลฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ฟาบาท ช่วยด้วยอ๋อฉันก็ต้องไป เอ๊ะยาอารุกอนเมมฟิสฟาบาทแครอลช่วยด้วย แม่น้ำไนล์ไหลริน นับเป็นศตวรรษ ท่วมล้นฝั่งน้ำ น้ำจึงพาไป ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบสี่ เป็นยังไงบ้างคะ มีเรื่องให้ลุ้นกันอีกแล้ว แม่น้ำไนล์จะพาแครอลไหลไปที่ไหนนะคะ ต้องติดตามดูคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ